สวัสดีครับ ผมสะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็จะ ถึงวันที่จะต้องวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศมันเงียบๆยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันก็จะต้องพูดถึงเรื่องของงานมาราธอนที่บุรีรัมย์ปี 2021 นะครับ ที่เลื่อนจากเดือนมกราไปเดือนมีนาคมนะครับ ในวันที่ 27 ตอน 6 โมงเย็นที่จะเริ่มออกวิ่งกันนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราใกล้วันแล้วแบบนี้เราก็ต้องมาพูดถึงงานนี้กันบ้างนะครับ และตัวผมเองนะครับก็จะไปวิ่งในระยะมาราธอนด้วยนะครับ ตัดสินใจแล้วนะครับ ลงที่งานนี้ในช่วงต้นปีเพื่อที่จะมีช่วงเวลาในการ Recovery แล้วก็ฝึกร่างกายขึ้นมาใหม่ และลงงานมาราธอนปลายปีนะครับ ที่ตั้งใจเอาไว้ในหลาย ๆ ที่ เพราะว่าผมลงมาราธอน 2 ครั้งใช่ไหมครับ คือตัวของ ATM เลื่อนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมลงเดือนมีนาคมนะครับ ก็คือมาราธอนที่บุรีรัมย์เนี่ยมันก็จะพอดีกันกับตัวของATM นะครับที่เลื่อนไปนะฮะผมก็จะมีช่วงเวลาในการฝึกซ้อมเนี่ย พอประมาณเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาพูดกันเรื่องของบุรีรัมย์มาราธอนกันนะครับวันนี้นะฮะซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมระดับโลกนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ โดยนโยบายของ คุณเนวินนั่นแหละนะครับ ก็เป็น เสมือนกับพ่อเมืองของบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็มีการนำ กิจกรรมดีๆต่างๆเนี่ยมา ให้ชาวบุรีรัมย์นะครับ ได้ร่วมกันจัดนะให้คนทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างชาตินักวิ่งนะครับ รวมถึงงานมาราธอนงาน MotoGP ใช่ไหมครับหลักๆเลย แล้วก็มีงานกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งผมเองเป็นคนที่ชอบกีฬาอยู่แล้ว แล้วก็ไปบุรีรัมย์เนี่ยก็ประทับใจนะครับ ปีที่แล้วผมก็ไปร่วมงานนะฮะวิ่งฮาล์ฟมาราธอนที่บุรีรัมย์นะครับ ก็ใส่เสื้อตัวนี้แหละนะครับ ได้เสื้อตัวนี้แหละเป็นเสื้อ finisher นะครับสำหรับงาน มาราธอนปีที่แล้วในระยะ half marathon เป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้ผมทำเวลาประมาณ1ชั่วโมง30 กว่าๆนะครับ ตอนนั้นก็เป็น race ที่ ประทับใจนะครับ แล้วก็วิ่งไปด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินนะฮะไม่ได้มีหวังอะไรลุ้นถ้วยลุ้นอะไรเลย เพราะว่าเรายังอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ซึ่งงานมาราธอนครั้งนี้ผมเองก็ตั้งเป้าหมายไว้เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมที่ 3 ชั่วโมงครึ่งเหมือนกับงาน ATM ตอนแรกนะครับ ที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อน เนาะทีนี้งานบุรีรัมย์นะครับ ก็ เลื่อนไปในวันที่ 27 ซึ่งก็เป็น night run ด้วยนะครับ ก็คือจะวิ่งกันช่วงเย็น ซึ่งเป็นเรื่องแปลกใหม่ของไทยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะในสิงคโปร์นะครับ ก็มีหลายงานนะที่เขาวิ่งมาราธอนกันตอนเย็นๆนะครับ ก็ไม่ได้แปลกอะไร นะ ทีนี้บุรีรัมย์เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านผมมาก ผมขับรถไป <laughs> 2-3 ชั่วโมง ถึงแล้วนะฮะอาจจะวางแผนว่าจะไปวิ่งช่วง 6 โมงเย็นใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปค้างก่อนก็ได้เราขับรถไปตอนเช้าสบายๆนะครับแล้วก็ตอนเย็นลงไปวิ่งเสร็จสัก ตีไปสัก 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มอย่างเงี้ยนะครับเสร็จก็เข้าที่พักอาบน้ำนอน <laughs> แผนการก็คือเป็นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมาเล่าถึงเรื่องของการเตรียมพร้อมต่างๆนะครับตัวผมเอง วิ่งมาราธอนนะครับเป็นถ้านับงานนี้ก็จะเป็นครั้งที่4นะต่อจากงานบางแสนซึ่งก็กระท่อนกระแท่นนะครับในงานบางแสน งานนี้ก็เลยจะวิ่งเพื่อที่จะ พัฒนาในแง่ของเวลาให้ไม่ก้าวกระโดดมากเกินไปนะครับก็จะวิ่งอยู่ที่เพส5โดยประมาณนะก็จะจบ3 ชั่วโมง ครึ่งเนาะ บุรีรัมย์มาราธอนนะครับสำหรับเส้นทางเนี่ยผมจะพาไปดูเส้นทางก่อนนะครับเราจะเริ่มที่ในสนามช้าง International Circuit นะครับซึ่งเป็นสนามแข่งรถนะ ปีที่แล้วผมก็เริ่มที่ในสนามนี้เหมือนกันนะทุกๆระยะก็คือจะเริ่มที่สนามนี้เลย มีทั้งระยะมาราธอน half marathon 10K นะครับแล้วก็ fun run นะฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่า fun run ปีนี้จะวิ่งเส้นไหนนะครับแต่ว่า3ระยะแรกเนี่ยก็คือเขาจะวิ่งที่ออกมาจากในสนามแข่งรถนี่แหละนะครับมันก็เป็นสนามถนนกว้างๆสำหรับแข่งรถเนาะมีเนินด้วยนะครับในนั้นเราวิ่งหลุดออกมาแล้วนะครับมาที่ถนนใหญ่นะมาที่ถนนใหญ่ก็จะมืดๆเนาะ ตอน 6 โมงเย็นอย่างเงี้ยก็จะมืดๆก็จะมีไฟถนนไฟอะไร วิ่งกลับมากลับตัวนะครับกลับตัวอยู่ที่แยกภัทรบพิตรนะฮะซึ่งเป็นแยกที่เลี้ยวซ้ายไปจะไปที่สนามช้างแหละนะฮะ คือแล้วเลี้ยวไปนี่ก็คือจบเลยนะ <laughs> แต่ถ้าเรากลับตัวนะครับกลับตัวแล้วก็จะกลับไปที่แยกบ้านปรุบุมะค่านะครับทะลุวิ่งทะลุไปนะฮะตามเส้นทาง ถนนนะครับไปทะลุอีกถนนอีกฝั่งหนึ่งเนาะซึ่งก็ เป็นช่วงที่เขาก็บอกว่ามันก็อาจจะมีช่วงที่มืดบ้างนะฮะแล้วก็จะมีไฟถนนบ้างนะมันก็จะมืดเป็นบางช่วงแค่นั้นเองไม่เยอะนะฮะการทำความเร็ว ของงานนี้ก็ค่อนข้างง่ายเพราะว่าถนนไม่ค่อยมีเนินภูมิภาคของภาคอีสานเราเนี่ยมันจะไม่ได้มีภูเขาหรือไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับเนินมันก็จะเป็นเนิน เนิบๆขึ้นขึ้นลงลงนิดๆหน่อยๆนะไม่เยอะงานบุรีรัมย์จึงเป็นงานที่เพื่อนๆหลายๆคนก็ไปทำเวลากันนะครับ sub 4นะครับ sub 3อะไรเงี้ยนะก็คือตั้งเป้าไปแต่ปีนี้มันเป็นตอนเย็นเนาะอากาศมันก็จะร้อนนิดนึงเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันไปให้ดีนะครับเราวิ่งมาเรื่อยๆนะครับจะมาอยู่ตรงหน้าสนามช้างเนี่ยจะอยู่ที่ระยะประมาณ30กิโลเมตรนะครับ30กิโลเมตรเนี่ยก็คือจะผ่านจุด finish นะครับ finish line เนี่ยเข้าไปในเมืองนะผ่านตรงอนุสาวรีย์ที่เป็นอนุสาวรีย์ช้างใหญ่ๆนะครับแล้วก็เลี้ยวไปตามเข้าไปในเมืองนะครับบ้านเมืองเขานะฮะบ้านเมืองบุรีรัมย์ก็ เป็นการวิ่งชมบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็ประทับใจตอนที่วิ่ง half โอ้วิ่งแปะมือผู้คนนะครับเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยบรรยากาศแบบกองเชียร์เขาดีมากๆเลยนะครับกองเชียร์เนี่ย <laughs> สามัคคีชุมนุมมากออกมาทั้งลูกเด็กเล็กแดงนะครับพี่ป้าน้าอามีซ้ำมีลำมีเซิงมีอาหารมีน้ำมีอะไรทุกอย่างครับแต่ว่าข้อควรระวังของนักวิ่งในระยะมาราธอนก็คือพอมาถึงตรงช่วงนี้นะครับก็จะมาพบกับ ระยะ half นะฮะเพราะว่าระยะ half เนี่ยจะปล่อยหลังจากมาราธอนประมาณ1ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับก็จะมาเจอกันตรงนี้แหละนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นความเร็วหลังๆแล้วนะครับความเร็วที่เขาค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะอาจจะเป็น pace 6 pace 7อะไรอย่างเงี้ยของ half marathon เนี่ยก็จะมากองกันอยู่แถวๆนี้แหละ full เนี่ยมากันเร็วๆนะครับมาราธอนมากันเร็วๆก็จะมาเจอเนาะบางทีเราก็พยายามเต็มตัวเรื่องตรงนี้นะฮะว่าโอเคการเข้าดื่มน้ำการอะไรมันก็อาจจะยากขึ้นนะฮะเราก็คาดการณ์เอาไว้ก่อนรู้เอาไว้ก่อนนะครับแต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นนะครับก็คือไปได้เรื่อยๆถนนกว้างขวางดีนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนที่ไป ก็จะทราบดีว่าบรรยากาศของบุรีรัมย์นะสนุกสนานแค่ไหนใช่ไหมครับ <laughs> เส้นทางก็วนเข้าไปในเมืองของเขานะแล้วก็วนกลับมาที่สนามช้างจบที่สนามช้างเนี่ยตัวผมเองคาดว่าถ้าไม่ผิดแผนนะครั้งนี้ก็คืออยากจะจบช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง <laughs> ไม่เกินนะฮะซึ่งก็คืออยากจะวิ่งให้ต่ำกว่า3ชั่วโมงครึ่งที่เพสแถวๆ4ปลายๆนะครับก็ จะพยายามทำให้ได้นะครับในงานนี้ซึ่งการฝึกซ้อมของผมพูดถึงการฝึกซ้อมนะ การฝึกซ้อมที่ ฝึกมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อที่จะไปวิ่งงานอะไรหรอกแต่ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่ ATM จะเลื่อนเนี่ยผมซ้อมมาเพื่อที่จะไปงาน ATM นะก็คืองาน Amazing Thailand นะฮะ มาราธอนเนี่ยซึ่งจะจัดในเดือนมีนานี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยผมก็เหมือนยังอยู่ในตารางของ ATM นะเพื่อที่จะไปวิ่งที่งานบุรีรัมย์ แทนนะฮะก็โอเคเราซ้อมมาแล้วช่วงนี้เราก็ peak อยู่นะฮะเป็นช่วง peak ของ mileage ไม่ใช่ร่างกาย peak นะคือหมายถึงว่าช่วงการซ้อมที่มัน peak นะฮะ mileage สูงแล้วก็มี การฝึกความเร็วยังได้อยู่นะฮะต่อไปหลังจากนี้เหลืออีก1เดือนวันนี้วันที่16ใช่ไหมครับก็อีกประมาณ30กว่าวันเกือบ40วันเนี่ยผมก็จะเริ่ม ที่จะ ลดความเข้มข้นของความเร็วลง แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นระยะทางเก็บ mileage ใน race pace แล้วก็มีการวิ่งที่น้อยลง taper ลงไปในช่วง ต้นเดือนนะครับก็ คือจริงๆก็คือว่าเพิ่งทราบวันนี้ว่าจะไปวิ่งที่งานบุรีรัมย์ นะครับเพราะว่า มีการตัดสินใจแล้วก็มีการเตรียมการอะไรหลายๆอย่างนะครับรอฟังหลายๆงานนะฮะว่าจะมีเลื่อนมีเพิ่มมีลดอะไรยังไงนะพอดีว่า ตอนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีงานวิ่งที่เขาวงใช่ไหมเขาวงที่กาฬสินธุ์หรือเปล่ากาฬสินธุ์มั้งนะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีโอเคมันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่เหมือนกับงานวิ่งมันกำลังจะกลับมาเนาะ ผมก็เลยคิดว่า <laughs> เดี๋ยวผมจะหางานลงตอนแรกผมก็จะไปลงงานมุกดาหารนะครับในวันที่14มีนาคม14มีนาเนี่ยเป็นระยะหาบก็ลงไปแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์แต่คราวนี้ก็คงจะได้ยกเลิกนะครับแล้วก็แผนการวิ่งที่คุยกันไว้ในคลิปที่แล้วที่บอกว่าจะสับ1ชั่วโมง30ของฮาล์ฟมาราธอนก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับเพราะว่าผมก็จะไปตัวงานมาราธอนตัวนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเนาะกลับมาจะได้ พักผ่อน recovery ร่างกายนะครับแล้วก็เข้าตารางใหม่ในช่วงหน้าฝนพอดีนะเราวางแผนเป็นแบบนี้นะในแต่ละปีไม่ใช่สเปซสปะนะครับ <laughs> เพราะว่าเนี่ยถ้าไปวิ่งเสร็จมีนาใช่ไหมวิ่งเสร็จมีนาเสร็จปุ๊บ กลับมามันเมษาเอาโอเคเราร่างแหลกสลายเพราะว่าเราวิ่งมาราธอนมาเราก็พักในช่วงหน้าร้อนมันก็จะทำให้ เวลามัน ซึ่งมันซ้อมยากอยู่แล้วเนี่ยมันได้ผ่านไป พอเริ่มฝนเริ่มเย็นขึ้นมาใช่ไหมช่วงพฤษภามิถุนา เราก็กลับมาเข้าตารางตัวของ ATM มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่างานตัวของผมเองนะครับซึ่งจะเป็นงานแรกของปีนี้ก็คืองานบุรีรัมย์มาราธอนนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะฮะผมคิดว่าปีนี้ผมน่าจะได้วิ่งมาราธอน3งานแน่ๆแล้วนะครับก็คืองานนี้แหละงานบุรีรัมย์แล้วก็งาน ATM นะครับและอีกงานหนึ่งตอนปลายปีนะอาจจะปลายปีมากๆเช่นเดือนธันวาหรือเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งเล็งเอาไว้อยู่2งาน3งาน 2-3 งานนะครับโอเคแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องได้เล็งบางแสนเอาไว้ <laughs> เพื่อที่จะไปแก้มือนะครับแล้วก็ จะนครพนมใกล้บ้านนะแล้วก็หนองคายก็น่าสนใจนะครับรวมไปถึงเชียงใหม่นะครับถ้ามีนะก็คือปลายปีเนี่ยคิดว่าอยากจะเตรียมร่างกายไป จัดงาน4งานนี้นะเต็มๆอากาศดีๆส่วนช่วงต้นปีมันก็วิ่งยากมันก็จะต้องหางานที่พอจะลงไปได้นะครับแบบนี้แหละเนาะ และปีนี้ก็เป็นปี 2021 แล้วนะครับมัน ยังมีวิกฤตเกี่ยวกับโรคภัยหรืออะไรต่างๆอยู่นะฮะแต่เราก็ยังไม่หยุดวิ่ง <laughs> ยังซ้อมวิ่งกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับงานบุรีรัมย์มาราธอนก็ หวังว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆแล้วก็ได้ทักทายกันนะครับผมก็จะมีไปทำคลิปแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในระยะ 10K นะครับของพี่อ้น นะฮะวรวุฒิแก้วหานและระยะ 21.1 ฮาล์ฟมาราธอนของพี่จรูนศักดิ์วังล้อมกลางนะครับซึ่งสองท่านนี้เป็นโค้ชแล้วก็เป็นกูรูใกล้ตัวของผมซึ่งเขาจะไป เป็นเอเรสของทั้งพี่ทั้งสองคนนะครับที่ตั้งใจมากๆเพราะฉะนั้นผมจะติดตามไปนะ สัมภาษณ์อาจจะก่อนหรือหลังแล้วก็ถ่ายคลิปเท่าที่ได้นะฮะตัวผมเองก็จะไปวิ่งด้วย <laughs> คืออยู่ในอีเวนต์เดียวกันเพื่อนๆถ้าเจอพบปะทักทายกัน ได้นะครับแล้วก็ ใครหลายๆท่านที่อาจจะรู้สึกว่า มันหมดแรงหมดกำลังใจที่จะไปวิ่งงานบุรีรัมย์นะครับผม ก็ยังพอมีเวลาที่จะกลับเข้าตารางฝึกซ้อมอย่างน้อยเรียกความฟิตหรือ วิ่งออกมาวิ่งกันนะเพื่อที่จะได้ไปวิ่งกันจริงๆที่งานมาราธอนนะครับที่บุรีรัมย์ซึ่งปีนี้เป็น Silver Level แล้วนะครับ ก็ได้มาตรฐานระดับโลกระดับสูงนะเป็น ความภาคภูมิใจของเราชาวไทยทุกๆคนนะครับหวังว่าจะได้พบกันที่งานนะครับเพื่อนๆทุกๆท่านวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับที่จะขึ้นให้มี ข้อสงสัยมีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับแชทคุยกัน คอมเมนต์ในรูปภาพใน Facebook สามารถติดตามผลการวิ่งอะไรต่างๆของผมได้ตามช่องทางที่ขึ้นนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ